สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Everyday with บิว มื้อนี้บิวก็สิพาเพื่อนๆเว้าภาษาอีสานพาเพื่อนๆไปเด้อจ้า
มา
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
น อันนี้เจ๊ไฝนะคะ
สำหรับเราเจ๊หงคนเดิมจ้า
<laughs> วันนี้เราจะพามาสวบอะไรคะคุณน้องหง
วันนี้เจ๊หงจิพามาทำตำบักหุ่งค่ะ
อืมเจ๊
ส้มตำค่ะ
อืม เจ๊ไฝจะพามาทำลาบหมูค่ะลาบหมู เอาจ้ามาสุ
พร้อมแล้วก็
ไปค่ะ
ไปค่ะ
อันนี้ลาบหมูของเฮาลวกสุกมาแล้วเด้อเนี่ย
อย่างอื่นส้มตำนะเจ๊หงจะใส่กะทิอุ้ย กระเทียมแล่น กระเทียมค่ะ
กระเทียมแลน
กระเทียมแล้วก็
อืม
พริกค่ะพริกพริกสดค่ะเจ๊หง
อืม อืม
ตำค่ะ ตำพอแต่ขูบๆนะคะอย่าไปตำให้มันละเอียดมันจะเผ็ดค่ะ แล้วก็
เพราะว่าอีนางหงมันกินเผ็ดไม่ได้แค่
กินเผ็ดไม่ได้นะคะ โอ้ย มันมันเปิดยังไงเนี่ย
กินไม่ได้กินดอก
โอ้ย มันไม่ทันได้เปิด
มันจะได้กินบ่
อืม
อืม
เปิดได้แล้ว
มันจะได้กินบ่
หนูอย่ามาเล่นกับเจ๊ โอ้ย
เอฟซี เอฟซี เอฟซีลูกค้า ลูกค้าชมตำมารอแล้วนะ
อันนี้
ฝากว่าเนี่ย
เป็นน้ำตาลอะไรอ่ะน้ำตาลมะพร้าว
อืม
หวานอร่อย เอา
เมค่าฟ้าวฟ้าวนะเบิ้งลูกค้ามานั่งรอแล้วน่ะ โอ้ลีลา
ตำค่ะ
อืมตามอืมพอแล้ว
ไปใส่อะไรถั่วค่ะถั่ว
อืมใจตัว
นี่ถั่วฝักสั้นนะคะไม่ใช่ถั่วฝักยาว
อืม มันคือสั่น
ก็เด็ดมันค่ะ
อืม
เด็ดมันก็เลยสั้น
เดี๋ยวมันก็เลยสั่นดิ
ตำให้พอแตก ขบๆอย่าตำแรงนะฮะ จากนั้นก็ เอาไหว้ก่อนไหว้ก่อน
มันคือเทศ
อืมมะเขือเทศต้องไหว้ก่อน เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้เนาะ จากนั้นก็ตำอีกแล้วค่ะ
โอ้ กระเด้งกระดอน
ตำค่ะตำ
กระเด้งกระดอนอยู่โอ้ยยังได้สิได้กินบ่ลูกค้ารอแล้วนะ
อืม จากนั้นก็ใส่อะไรครับ
บักนาวว่าใช่
โอ้ย ใส่มะนาวเหรอใส่มะนาวใส่มะนาวค่ะ
ลืมใส่บักนาว เมียกล้าลืมใส่บักนาว
ใส่มะนาว แล้วก็บีบบีบ แล้วก็ทิ้งลงไป
อืม
แล้วก็ซวกซวกซวกพอเบาๆนะครับ
ใส่ปลาแดกไงโอ้ยหอมปลาแดกแล้วหอมปลาแดกแล้ว
ปาจากนั้นก็โอ้โห
ปลาแดกสูตรพิเศษด้วยนี่ปลาแดกสูตรพิเศษ มีตอนด้วย
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม มีตอนด้วย
ใส่เข้าไปค่ะโอ้ย เจ๊หงมากค่ะ มากินปลาแดกใส่ไปหมดเลยค่ะ
ปูนตอนปลาแดกแล้วคักว่า
จากนั้นก็
ของแท้ยูบีของแท้
ผงปรุงรส โอ้ย
เวลาผมจีร้อน
โอ้ ล่วงล่วงหน่อยไม่เป็นไร จากนั้นก็ซวก ซวกเข้าไป
ละเตี้ยลาบหมูนะ ใกล้ได้กินเอาลาบหมูตำส้มน่ะ
อือหือ อร่อย
ลาบหมูเราก็ยั่วเลยค่ะลาบหมูเราก็ยั่วไปเลยค่ะ
จากนั้นก็ ใส่บะหุ่ง
ใส่หมูลงไป
อันนี้ไม่ใช่มะหุงเหิมนะคะ แครอทค่ะ
<laughs> นึกว่ามะหุงเหิมแครอทเหรอ
อืม เอาเจ๊ไฝทำลาบไม่บอก ไอ้นี่น่ะ
โอ้ยหิว
เอฟ ซี มี
แต่แต่นางหงตำชมนี่ก็ไปเครื่องบ้านแล้ว
เครื่องปรุงอะไรบ้าง
ลูกค้าเหรอ เน้นผงค่ะเน้นผง น้ำปลาน้ำปลา น้ำปลาอืมใส่ลงไปเค็มๆอร่อยนัวๆอืม
ใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาใส่ใส่ชิ้นแล้วก็ซีมเบิง
แซ่บบ่เค็ม
อร่อย
เอามาหอย
เกือบเค็มครับ
อืมหอยเอาใส่ตำส้มลงไปจ้า
โอ้ถือดีๆนะครับ
<laughs> เป็นตาได้สวบบ่เนาะ
หลุดมือแล้วก็เฮี้ยเบอร์เลยนะ
<laughs> โอ้ยหอมปลาแดกโอ้ยปลาแดกแล้วหอมจะได้พี่น้อง แล้วมีปลาแดกสูตรพิเศษของเราเด้ อ่ะพอละโอ้ยต่อไปเราก็จะไปกินกันค่ะ เร็วๆพี่น้องเร็วๆมาสวบอันนี้มาสวบ วันนี้อันนี้ฝีมือน้องหงค่ะอันนี้ฝีมือน้องหงนะคะอันนี้น้องหงก็ไปจับมานะคะหมักหอยอะค่ะน้องหงไปจับมา
ตัวใหญ่หลายพี่น้องเบิ่ง
อืม อืมอ้วนตุ๊กปกตักแปกด้วย มีข้าวเหนียวพร้อมเนี่ยอืม โอ้เคียงเอ้ยไว้ใส่บุได้ใส่
อิหยัง
เนี่ย
เบิ่งเบิ่ง พุลา
อ้วนก็หมดนี่ โอ้ยขอกินลาบหมูดอกอืม อืม
โอ้ลูกมันยังหลายเลย อือหือ
แซ่บบ่
อร่อย
ตอนผมฝีมือของแซ่บบ่
เกือบเค็ม
เก็บเข้ม ใส่ปลาแดกกระไรพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปอีกโอ้ยกูละเงินละ
ดีปะใส่กะปิเนาะ
นี่ไม่ใส่กะปิ นะ อือหือ เกือบเค็ม กินคำนิดหน่อยเป็นแสบเป็นสาวน่ะ
โอ้ยลืมตัวอีกแล้ว
อืม แมวมานั่งบ้าง พอเปลี่ยนไป พี่พอเปลี่ยนไป มาหอยเกาหลีเด้อพี่น้องเบิ่ง ไปจับเอาอยู่หน้าโรงงานเจ้าของนี่เบิ่ง อ้วนคักอ้วนแนว
ถอดวิกได้มั้ย
น้องหงกินตำส้มบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย
อย่างเงี้ยค่อยชั่วหน่อย เหนื่อยเหลือเกินการใส่วิก
โอ้กูเสียดายภาพพจน์ที่สั่งมาเด้
น่ารัก น่ารักตรงนี้ นี่อ่ะ
มันจะเงินล้าน บาโพธิสะสมมา โจปลาแดงนะกินปลาแดงโซ่นะ
อืม
อืมมม
อ๋อกินไม่ได้
กินเป็นตัวบ่ได้ ต้องสีกตี
ต้องฉีก
อืม ความละเอียดในการฉีก
เหม็น
เหม็นยังอ่ะ
เหม็นปลาแดก ขยะแขยงเอ้ย
หมูหมดตัว พากินจีได้พาไปจำหอยอีกอะ เราจะไปเอามาแกงอ้อม
อืม
รอบนี้กินกับตำส้ม พาฉีกรอบพี่น้องถ่ายเรื่อง
อ่ะ การกินเอากินไหม
บัว
เจ๊ไฟบ่กินเลยปลาแดง
กินอยู่ถ้ามีคนสีกให้อะแต่บ่สีกเองยามันติดเล็บ
เอ้าเนี่ย
เจ้าของเนี่ย
บ่กิน
มากิน
กินบ่เป็น
อืมอย่าให้เสียเด้อตอนนั้น ไปจอบเบิ้งเด้อ ระวังมันเสียเด้อ
ครับ ครับจ้าพี่น้อง
อืม คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆของ Everyday with บิว เด้อจ้า ฝากเจ
คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด็ดจ้า
อืมก็ซอยพักดันกันมันสิได้ปังๆนะจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายจ้า